โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V อีกแล้วนะครับผมและหลังจากภารกิจที่แล้วของเทเวอร์เราเนี่ย ที่อยากจะเป็นผู้ใหญ่ของเมืองนี้ หรือจะเรียกว่าแบบอยากเป็นตัวใหญ่ของเมืองนี้อะครับก็คือแบบทุกคนเคารพอะเนาะก็คือเก็บไปแล้วหนึ่งแก๊งนะครับและตอนนี้เราก็จะไปหาแก๊งที่สองกับเพื่อนของเรานะครับที่มีชื่อว่าลอนนะครับผมแล้วก็คือ ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับผมเราก็จะไปทำการขโมยเครื่องบินของพวกเขานะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเราก็ขอไปซื้อปืนกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมาเราก็จะได้แบบมีปืนเอาไปนะครับและดูดิทุกคนจริงๆผมมาอยากเป็นพ่อค้าขายปืนแต่ตอนนี้ยังมาซื้อปืนคนอื่นอยู่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเอาปืนไปขายด้วยนะครับก็คือเราจะขโมยปืนของแก๊งนั้นแหละครับผมเพราะว่าแก๊งนั้นเนี่ยมีปืนอยู่ค่อนข้างจะเยอะแยะเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราจะรีบทำการซื้อปืนของร้านนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมาแล้วก็คือหลังจากซื้อเสร็จเราก็จะไปทำการขึ้นรถนะครับผมเราก็คิดว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคิดว่าควรเติมน้ำมันด้วยเลยไหมเพราะรถผมก็คือน้ำมันค่อนข้างจะเหลือน้อยนะครับแล้วก็ใกล้ๆนี้ก็มีร้านอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้เราตามรอนก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมา แล้วก็รอนของเรานี่คือแบบขับรถค่อนข้างจะไวมากเลยนะครับผมคือแป๊บเดียวแบบถึงแล้วว่ะและตอนนี้ผมก็มาในบริเวณของแก๊งพวกนั้นแล้วนะครับและทีนี้เนี่ยผมจะรีบทำการปีนขึ้นไปบนที่นี่ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมาเราจะได้แบบทำการเล็ง sniper ครับผมแล้วก็นี่ก็คือรอนของเรานะครับก็จะเป็นเพื่อนของเรานะครับแล้วผมจะขึ้นให้บนสุดเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะดูวิวก่อนนะครับว่าที่นี่เนี่ยมันจะยังไงครับผมแล้วก็อันดับแรกก็รอกลางคืนนะครับและตอนนี้ก็คือหลังจากหลายชั่วโมงผ่านมาเนี่ยเป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับและส่วนรอนเนี่ยจะไปเช็คบรรยากาศแถวนั้นนะครับและตอนนี้เราก็เห็นรอนแล้วนะครับรอนของเราก็คือกำลังจะขับรถไปอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ผมจะค่อยๆเล็ง sniper scope ให้นะครับว่าศัตรูเนี่ยคืออยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคืออันดับแรกที่เราคุยกันไว้นะครับว่าผมจะแบบช่วยดูศัตรูด้วยนะครับส่วนรอนเนี่ยก็ไปทำหน้าที่นี้เหมือนกันครับก็คือรอนก็จะไปดูนะครับว่าแถวนี้เนี่ยมีคนอยู่กี่คนแล้วก็คือเครื่องบินที่เราจะไปทำการขโมยเนี่ยอยู่ตรงไหนอันนี้ก็คือรอนจะไปดูนะครับส่วนผมก็คือคอยเล็ง sniper ไว้นะครับแล้วก็แบบเวลาเห็นคนแต่ตอนนี้ผมยังไม่เริ่มยิงนะครับคือผมจะเริ่มยิงก็ต่อเมื่อรอนบอกบอกให้ผมเริ่มทำการยิงคนนะครับและตอนนี้ก็คือแบบเช็คดูบริเวณนี้ไปก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณของแก๊งที่ผมบอกนะครับผมมาซึ่งจะเป็นแก๊งที่สองที่เรามาถล่มนะครับแล้วก็คือรู้สึกว่าหัวหน้าแก๊งของพวกนี้มันไม่น่าจะอยู่อะครับผมคือถ้าเกิดว่าหัวหน้าอยู่นี่คือแบบผมจะเฮ้ยทุกคนจังหวะนี้คือรอนบอกให้ยิงคนแล้วนะครับแล้วก็ยิงไปหนึ่งหัวอย่างสวยงามแล้วนะครับผมแล้วก็คือทีนี้เนี่ยเราก็จะดูต่อนะครับว่ามีคนอยู่ตรงนี้กี่คนนะครับคือเนื่องจากมันค่อนข้างมืดอะครับผมมาเราก็เลยแบบยิงค่อนข้างจะยากนะครับผมมา แต่ว่าที่มันมืดเนี่ยเราก็ต้องยิ่งทำให้มันมืดเข้าไปอีกครับผมมันจะได้แบบไม่มีคนรู้ว่าผมกำลังจะเล็ง sniper อยู่นะครับเราจะปิดทำเราจะทำการยิงไฟฟ้าด้วยนะครับก็คือพวกแบบแสงสว่างเราจะยิงให้หมดเลยนะครับจะเป็นพวกหลอดไฟเราจะยิงให้พังแล้วก็มีคนขับรถมาครับผมเฮ้ยทุกคนหรือว่าเขาจะรู้แล้วทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดิทุกคนตอนนี้เนี่ยรอนโทรมาบอกผมแล้วนะครับก็คือรถคันนี้ที่มาเนี่ยไม่ต้องตกใจมันไม่ใช่มันไม่ใช่ของคนอันนี้คือเขายังไม่รู้นะครับอันนี้คือเขาแค่มาที่บ้านของตัวเองนะครับทีแรกผมตกใจนึกว่าเขารู้ว่าผมกำลังจะเล็ง sniper อยู่นะครับแต่นี่คือเขายังไม่รู้นะครับผมมาทีนี้ก็คือเล็ง sniper ต่อชิวๆเลยครับผมคือราชา sniper ที่แท้จริงอ่ะมันต้องเป็นคนที่แบบเล็ง sniper ในเวลากลางคืนเว้ยแล้วก็จังหวะนี้ยิงไปอีกนัดนึงแล้วก็หัวแตกครับผมจังหวะนี้ผมฆ่าไปสองคนแล้วนะครับแล้วก็คือดูจาก sniper ไกลๆแล้วเนี่ยคือยังเหลือคนอีกหลายคนเลยนะครับแต่ว่าเราต้องค่อยๆทำนะครับเราก็พยายามไม่ให้เขารู้ด้วยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเขารู้นี่ซวยเลยนะครับผมมา และจังหวะนี้เนี่ยเราก็จะทำการดูต่อเลยนะครับแล้วก็รอนก็คือรู้ตำแหน่งแล้วนะครับว่าเครื่องบินที่เราจะไปทำการซีโมยเนี่ยอยู่ตรงไหนเราก็เล็งไปอีกหนึ่งหัวครับผมคือผมมันตึงอะครับผมแบบราชายิงหัวนี้คือธรรมดาของผมอะครับมาจังหวะนี้ก็คือดูต่อนะครับส่วนรอนนี่คือค่อนข้างจะช้ามากเลยนะครับคือผมนี่คือเสี่ยงตายมากนะครับถ้าเกิดว่าแบบมีคนรู้มาคนเดียวนี่แล้วก็อีกหัวหนึ่งไปครับจังหวะนี้คือผมพูดไปยิงไปอย่างเพลินเลยนะครับส่วนรอนนี่คือหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับมาแต่ก็นี่ครับผมอีกหัวหนึ่งจังหวะนี้แล้วนะครับแล้วก็อันนี้คือดีนะครับที่ยังไม่มีใครรู้นี่ถ้าเกิดว่ามีคนรู้ขึ้นมานี่ซวยเลยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือยิงไป สามสี่ หัวแล้วนะครับแล้วก็คือผมแบบล็อกหัวนะทุกคนคนมันตึงอะครับไม่ใช่โปรนะครับผมอันนี้คือลากสดนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือดูต่อเลยนะครับคือคนนี่คือค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นกันเองแหละครับผมเนื่องจากมันค่อนข้างจะเป็นเวลาที่มันกลางคืนนะครับผมมาแล้วก็เข้าใจนะครับผมมาแล้วก็คือทีนี้เนี่ยเราจะรีบทำการแบบดูนะครับให้รอนไปทำการเช็คนะครับว่าในเครื่องบินมีของที่เราต้องการไหมคือเป้าหมายจริงๆก็คือขโมยเครื่องบินกับพวกปืนนั่นแหละครับผมมาส่วนแก๊งเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ได้กะว่าจะมาถล่มนะครับแต่ว่าพอรู้ว่าเครื่องบินกับไอเนี่ยเป็นของแก๊งนี้ก็เลยมาครับผมแล้วก็อีกหัวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายแผนแล้วก็อีกหนึ่งหัวครับผมจังหวะนี้สวยงามมากเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเป็นว่าผมจะอธิบายแผนให้ฟังนะครับแผนของเราเนี่ยก็คือเราจะทำการขโมยเครื่องบินนะครับซึ่งข้างในเครื่องบินเนี่ยมีพวกที่เป็นเจ้าพวกปืนอะไรที่เป็นอาวุธแพงๆอะครับเราก็จะเอาไปทำการค้าขายแล้วก็ไปเป็นพ่อค้าใหญ่ของปืนนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยไอ้แก๊งนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราค่อยไปจัดการคนที่เหลือทีเดียวนะครับแล้วก็คือหัวหน้าแก๊งก็ไม่อยู่อะตอนนี้มันไม่ค่อยสนุกอะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้ข้างหน้าเนี่ยเราค่อยมาหานะครับแล้วก็คือเล็ง sniper ไปเฮ้ยทุกคนเหลือมันรู้ผมแล้วแล้วก็อีกคนนี้มันรู้ผมครับตำแหน่งเมื่อกี้มันรู้ผมนะครับผมก็เลยรีบยิงเฮลิคอปเตอร์ของมันนะครับและตอนนี้เนี่ยต้องรีบแล้วครับคือมีคนรู้ผมแล้วนะครับว่าผมอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ก็คือรีบต้องรีบไปช่วยรอนนะครับคือมีคนเห็นรอนแล้วด้วยนะครับแล้วก็คือดีนะครับที่ผมรีบยิงมันได้ไม่งั้นคือคนนั้นจะฆ่าผมเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็ทำการ ยิงเฮลิคอปเตอร์ของคนนั้นไปอย่างสวยงามแล้วนะครับแล้วก็คือเดี๋ยวจะรีบทำการยิงคนแถวนี้นะครับแล้วก็คือต้องรีบระวังและรีบไปหาลอนนะครับเนื่องจากลอนเป็นเพื่อนของเรานะครับแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยเทเวอร์เหลือเพื่อนอยู่แค่ สองสาม คนเองอะครับผมซึ่งมารู้จักกันที่นี่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนของเขาเนี่ยก็คือไมเคิลแล้วก็อีก สองสาม คนที่ตายไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เทเวอร์ก็นึกว่าไมเคิลตายแล้วหัวหน้าทุกคนมันมันก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะน่าเสียดายแต่จริงๆไมเคิลยังไม่ตายนะครับผมเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็คือผมรอเวลาที่เราจะได้เจอกันมากเลยครับผมมาแต่ก็ตอนนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับผมแล้วก็คือคนนี้เริ่มจะแบบมากันแล้วครับแล้วตอนนี้เนี่ยอากาศก็ใกล้จะแบบเป็นตอนเช้าแล้วนะครับผมคือผมมาแบบค่อนข้างจะดึกนะแต่ว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะแบบเช้าแล้วไงทุกคนตอนนี้น่าจะเป็นประมาณแบบตีห้าหรือไม่ก็เกือบจะหกโมงเช้าแล้วมั้งเนี่ยทุกคนมา จังหวะนี้ก็คือค่อยๆยิงนะครับแล้วก็คือต้องรีบแบบจัดการคนแถวเนี้ยทุกคนเพื่อที่จะเพื่อที่จะได้ไปทำการช่วยลอนนะครับแล้วก็คือแบบเวลาผมเจอคนเยอะๆผมจะแบบพูดค่อนข้างจะไวนะครับคือมันเป็น step ธรรมดาของลิ้นนะเนาะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือลิงยิงไปเกือบจะสิบยี่สิบกว่าคนแล้วนะครับคือตั้งแต่ที่ผมมาที่นี่เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมาเราจะรีบทำการแบบเก็บคนรัวๆแล้วก็ฆ่าไม่นับเลยนะครับจังหวะนี้เราก็ยิงเข้าไปสิครับชักแม็กด้วยแล้วก็กระสุนผมเหลือค่อนข้างจะเยอะนะครับในจังหวะนี้ผมไม่ต้องห่วงเรื่องกระสุนนะครับแต่ว่าที่เราต้องห่วงเนี่ยคือลอนเพื่อน love ของเรานะครับมาแล้วก็คือทีนี้เราก็ยิงต่อเลยครับเราก็ชักแม็กเข้าไปครับผมจังหวะนี้เราก็ต้องระวังมากเลยนะครับแล้วก็คือที่สำคัญแล้วก็พลาดไม่ได้เนี่ยก็คือการใจเย็นๆครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ใจเย็นๆมันจะไม่ได้นะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือลอนหนีเขาแล้วไปขึ้นบนเครื่องบินแล้วนะครับและทีนี้ผมจะรีบทำการขึ้นไปบนเครื่องบินด้วยนะครับก็คือเครื่องบินลอนได้ทำการส่ง location มาให้ผมอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็คืออันดับแรกเราจะรีบทำการขึ้นไปบนรถเราก็เปิดไฟเราก็รีบมาหาที่ที่มีเครื่องบินก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมา ส่วนคนแถวนี้เนี่ยผมก็เคลียร์ไปค่อนข้างจะหลายคนแล้วนะครับส่วนพวกที่เหลือเนี่ยเอาเป็นว่าเราขอหนีไปก่อนนะครับเนื่องจากคือถ้าเกิดว่าคนมาเยอะขึ้นแล้วตอนนี้อากาศก็แบบเริ่มเช้าแล้วไงถ้าเกิดว่าแบบแก๊งนี้เนี่ยเป็นแก๊งที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับคือถ้าเกิดเรามาทุกคนผมอาจจะตายได้นะครับเราก็ต้องแบบห่วงชีวิตไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไว้ว่างๆเนี่ยเราจะมาเคลียร์กับพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้คือเป้าหมายของเราคือขโมยเครื่องบินนะครับเราก็รีบขึ้นมาบนเครื่องบินสิครับเราก็นอนบนปีกแล้วโผล่ออกมายิงสิครับคนที่เหลืออยู่เราจะไม่ปล่อยนะครับตอนนี้ก็คือลอนขับเครื่องบินอยู่ส่วนผมนี่คือนอนบนเครื่องบินยังได้ครับผมมาผมนี่คือแบบตึงเกินไปอ่ะนอนทุกคนมาแล้วก็ยิงคามอไซค์ไปเลยสิครับจังหวะนี้และคนที่เหลือเราก็จะยิงให้หมดเลยนะครับคือนี่หัวแตกไปสิครับแล้วก็ตูมครับผมโอ้โหสวยงามระเบิดนี้เป็นอะไรที่ใหญ่มากเลยโอ้โหคุณพี่ใจเย็นกันก่อนนะครับแล้วก็รถมาแล้วก็ยิงคารถไปเลยสิครับแล้วมันยังไม่ตายมีคนด้านหลังด้วยยิงเข้าไปสิครับจังหวะนี้ก็สวยงามแล้วแล้วก็เครื่องบินนี่คือเฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะทุกคนไอ้คนนี้นี่คือถึกมากเลยแล้วดูดิทุกคนข้างหน้านี่มีคนหลายคนเลยก็ยิงเข้าไปคนละหัวตุ้มตุ้มตุ้มเฮ้ยอีอีนี่ยังไม่ตายครับผมอีนี่มันนอนยิงว่ะทุกคนผมเบื่อพวกที่มันแบบไม่ตายเนี่ยเฮ้ยทุกคนมันอยู่ไหนวะนี่แล้วก็ยิงเข้าไปสิครับเมื่อกี้ที่แรกผมนึกว่ามันตายแล้วนะแต่มันยังไม่ตายนะครับแล้วก็คนขับมอไซค์เหรอหัวแตกครับผมจังหวะนี้ก็คือ โอ้โหทุกคนเอาระเบิดอีกรอบแล้วครับคือแต่ละที่ที่ผมยิงรถมันจะเป็นอะไรที่สนุกมากและทีนี้เนี่ยผมจะรีบทำการไปเปลี่ยนเครื่องบินไปขึ้นลำที่สองนะครับนี่ก็คือข้างหน้าผมเนี่ยมีลำที่สองนะครับส่วนลำแรกก็คือลอนขับไปแล้วนะครับและทีนี้ผมจะรีบทำการขึ้นบนลำที่สองแล้วเฮ้ยมีอีกคนนึงมาขึ้นบนเครื่องบินของผมด้วยทุกคนมันมารีบขึ้นบนปีกของเครื่องบินผมอ่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับผมมันลองดีกับผิดคนแล้วจังหวะเนี่ยผมจะขับด้วยความเร็วสูงเอาให้มันตกเลยเลยผมจะเอาให้มันตกข้างล่างเลยสิครับแล้วก็อย่าอ่ะอ่ะอ่ะดีใจมากเลยทุกคนเสียงหัวเราก็จะแบบมีความกวนประสาทมากเลยนะครับคือคนนี้เนี่ยมันจะตายอย่างสวยงามมากเลยนะครับผมคือบอกเลยว่านี่ครับผมเอ็นปีกลงมาแล้วก็ตกลงไปสิครับจังหวะนี้ก็คือสวยงามครับผมกับแผนของเรานะครับเราทำการขโมยเครื่องบินที่มีพวกปืนมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาก็จะมีสองลำนะครับแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยเราก็ขับอยู่กับลอนนะครับและดูวิวดิครับผมก็คือทะเลนี่คือแบบสวยงามมากเลยครับผมแล้วก็เราดูภูเขารอบๆสิครับนี่ทุกคนอ้าวทุกคนผมเผลอกดปุ่มกระโดดออกจากเครื่องบินแล้วอะทุกคนเมื่อกี้คือผมเผลอกดออกจากเครื่องบินแล้วก็เริ่มภารกิจใหม่นะครับคือโอ้โหทุกคนผมนี่คือเล่นเพลินแล้วแบบทำอะไรไม่เข้าท่าจริงๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมาจังหวะนี้ก็คือเอาใหม่นะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเอาพวกปืนไปส่งให้มาเฟียแถวนี้นะครับซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการสั่งซื้อปืนจากพวกนี้นะครับก็คือแก๊งพวกเนี้ยที่เขาเตรียมของในเครื่องบินนะแต่ว่าผมขโมยเครื่องบินของเขาแล้วจะไปขายให้พวกเขาแทนครับผมก็คือแบบเป็นไงทุกคนคนมันเฟี้ยวบ้าทุกคนมา จังหวะนี้ก็คือเราจะรีบทำการขับเครื่องบินไปหาแก๊งของพวกนั้นเลยก็แล้วกันนะครับผมมาแล้วก็คือตอนนี้เราอยู่กลางภูเขานะครับและเราดูภาพดิครับคืออะไรที่มันค่อนข้างจะสวยงามมากเลยครับผมคือผมหลงใหลกับกราฟิกของเกมนี้มากเลยทุกคนมันสวยงามมากเลยครับผมมาจังหวะนี้ก็คือขับไปเลยสิครับแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองขับเจ้าตัวเครื่องบินของผมแบบต่ำๆนะครับคือไม่อยากขับแบบสูงๆอะเนาะทุกคนเราจะขับผ่านใต้สะพานนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมมาแล้วก็คือเป็นไงทุกคนดูท้องฟ้าสิครับท้องฟ้าสวยงามโอ้โหทุกคนจังหวะนี้คือแบบผมดูเท่มากเลยครับผมก็คือแบบหลังจากที่แบบไม่ได้มีประสบการณ์ขับเครื่องบินมานานตอนนี้ก็คือได้กลับมาขับอีกครั้งนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมถึงผมผ่านทางทะเลเนี่ยก็คือพวกมาเฟียเนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าจะไม่ค่อยปรากฏตัวให้เห็นกันเยอะนะครับเราก็คือต้องทิ้งลงทะเลนะครับปืนพวกนั้นแล้วก็คือจะมีคนของพวกมาเฟียมาเก็บนะครับส่วนตังค์นี่คือเขาจะโอนให้ผมนะครับมาจังหวะนี้ก็คือหรือไม่เขาก็อาจจะมีเรือมารับอะครับผมมานี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมรีบไป location ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมา แล้วก็ จังหวะนี้ก็คือรู้สึกว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับผมข้างล่างมีอยู่นะครับผมจะเป็นเรือของพวกเขานะครับ แล้วก็ผมทิ้งพวกปืนมาอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็คือเก็บไปอย่างสวยงามแล้วนะครับ และทีนี้เขาก็จะส่งเงินให้ผมมา และทีนี้เทเวอร์ของเราก็เริ่มแบบมีคนซื้อปืนแล้วนะครับ ก็คือขโมยลูกค้าของเขาอะครับ แล้วก็ปืนก็ขโมยของเขามาเหมือนกันครับ เป็นไงครับผมกับสเต็ปของเทเวอร์นะครับ เราอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเทเวอร์นี่คือแบบเต็มสิบให้กี่คะแนนนะครับผมกับเทเวอร์ของเราเราก็เม้นต์กันมาตอนนี้ได้เลยนะครับผมมาแล้วก็บอกเลยว่าเทเวอร์นี่คือเป็นตัวละครที่สุดยอดมากเลยนะครับในเกม GTA V นะครับผมมาแล้วก็ทีนี้ก็คือขับเจ้าตัวเครื่องบินของเราต่อเลยอย่างชิวๆนะครับแล้วก็จะเอาไปจอดใน garage ของตัวเองนะครับผมมาเครื่องบินนี้เนี่ยก็คือเป็นของผมแล้วนะครับแล้วก็คือ garage เนี่ยยังไม่ใช่ของผมนะครับแต่ว่าจะไปจอดไว้ก่อนนะครับก็คือเป็น garage ของเพื่อนผมนะครับก็คือจอดไว้ได้นะครับผมมาอันนี้ก็จะมีปัญหานะครับแล้วก็จังหวะนี้เราก็จะผ่านทางนะครับคือทุกคนครับดูดิจังหวะนี้เนี่ยผมตั้งใจขับเครื่องบินให้มันอยู่ต่ำๆครับเพื่อจะได้แบบดูวิวอะครับคือยอดวิวแถวนี้นี่คือมันค่อนข้างจะสวยงามมากเลยทุกคนแบบที่ต่างที่ต่างๆสถานที่นี่คือสวยงามมากเลยครับผม แบบมันสวยงามจนผมพูดอะไรแทบไม่ออกเลยอะนะทุกคนดูภูเขาข้างหน้าสิครับแบบเห็นแล้วหลงไหลเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมาจังหวะนี้เราช่างหัวเรื่องกราฟิกเถอะครับตอนนี้เราต้องรีบขับไป garage ของเรานะครับแล้วก็คือผมแบบขโมยของของแก๊งนั้นมาอย่างสวยงามเลยอะครับผมคือพวกมันนี่ก็ต้องหัวร้อนกับผมมากเลยนะครับแล้วก็คืออาจจะตามล่าหาผมอยู่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ทันแล้วอะนะแล้วก็คือที่เป็นข้อที่ดีเนี่ยคือมันไม่มีใครเห็นหน้าของผมด้วยเนื่องจากแถวนี้จะเป็นแถวบ้านนอกอะเนาะทุกคนแล้วก็คือพวกนั้นก็จะไม่มีคนเห็นหน้าของผมด้วยเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยครับผมแล้วก็คือเนื่องจากเวลาก็ค่อนข้างจะดึกอะครับผมมาผมก็เลยแบบไม่ค่อยมีคนเห็นหน้าผมแล้วก็พวกที่เห็นส่วนใหญ่ก็ตายกันหมดแล้วนะครับโดนผมเล่นงานไปแล้วแล้วทีนี้เนี่ยเราใกล้จะถึงแล้วครับผมมาแล้วก็คือทีนี้ก็เปิดเจ้าตัวล้อของเครื่องบินแล้วก็ลงจอดเครื่องบินได้ครับผมจังหวะนี้ก็เฮ้ยเฮ้ยมันรั่วหมดเครื่องบินของผมมันรีบขับแล้วก็อย่าชนนะใจเย็นใจเย็นเครื่องบินมันแรงอย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชนเราก็รอดครับผมโอ้โห แค่แบบลงมานี่ก็ค่อนข้างจะยากแล้วว่ะเนอทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ก็คือลงมาอย่างสวยงามแล้วนะครับและทีนี้เราก็จะเอาเครื่องบินของเราไปจอดที่กาลาดนะครับและเท่านี้ภารกิจของเราก็จบไปแล้วอย่างเท่านี้นะครับเราก็คือง่ายๆว่าตอนนี้เราก็คงต้องขอจบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับส่วนคนที่กดติดตามไว้แล้วเนี่ยเราก็เป็นครอบครัว OniiChan Gaming กันแล้วนะครับและทีนี้ก็คือเราก็จะแยกย้ายกลับไปพักผ่อนที่บ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็บอกเลยว่าคลิปต่อไปเราจะเอาให้มันสนุกสนุกเลยนะครับแล้วก็คือสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจกดแชร์อะไรให้ผมด้วยนะครับและดูดิทุกคนจังหวะนี้ก็คือลอนของเรานี่คือค่อนข้างจะเท่มากเลยทุกคนแบบนั่งบนเครื่องบินสบายทีนี้เทเวอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะเอาตังค์มาแบ่งให้นะตังค์ที่จะได้มาแล้วก็คือ รอนก็บอกโอเคโอเคได้แล้วเราก็จะคุยกันนะว่ารอบต่อไปเดี๋ยวเราก็ต้องทำภารกิจด้วยกันอีกนะเพื่อน love ตอนนี้ก็คือฉันไปแล้วเราก็คือนี่นะครับผมรอนของเราก็คือแบบเท่มากเลยทุกคนเราก็เราสองคนก็เป็นเพื่อนที่ค่อนข้างจะดีนะครับรอนกับผมนะครับดูเลยทุกคนฉลองกันอย่างสวยงามเลยเราก็เราก็คงต้องไปฉลองต่อแล้วครับแล้วก็คือเดี๋ยวไว้เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปแล้วบ๊ายบายชิดมชิดม